สวัสดีค่ะนักเรียนคลิปนี้นะคะ คุณครูจะมาต่อในคราวที่แล้วนะคะ เรื่องของหลักการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์ โดยวิธีการเติม s หรือ es นั่นเองนะคะ ดูข้อที่หนึ่งนะคะคำนามเอกพจน์ทั่วไปเขาให้เติม s ได้เลย ทีนี้คุณครูก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้เป็น singular ก็คือเอกพจน์ ฝั่งนี้จะเป็น plural ก็คือพหูพจน์ ให้เรียนเห็นความแตกต่างระหว่างเอกพจน์กับพหูพจน์นะคะ ดูเอกพจน์คำแรกเลยนะคะคำว่า a table a table ก็คือโต๊ะ พอมี a เข้าไปเราทำให้เรารู้ว่า อ๋อ โต๊ะมันมีจำนวนแค่หนึ่งตัว ทีนี้เราต้องการโต๊ะหลาย ๆ ตัว เราก็เติม s เข้าไปได้เลย นี่นะคะคุณครูขีดเส้นไว้ให้ ก็จะอ่านว่า tables tables table เติม s เราก็ไม่มี a ถ้าเรามี a table จะต้องไม่เติม s จำแค่นี้ค่ะ เติม s ปั๊บ a ก็จะหายไปนะคะ a กับ an ก็จะหายไป ต่อไปดูคำที่สองนะคะ a boy ก็คือเด็กผู้ชาย มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เราต้องการเด็กผู้ชายหลายคนนะคะ เราก็เอา a ออกเติม s เข้าไปเป็น boys นั่นเอง ต่อไปนะคะ a shirt a shirt ก็คือเสื้อเชิ้ตนะคะ ต้องการเสื้อเชิ้ตหลายตัวก็เติม s เข้าไป shirts shirts ต่อไปนะคะ a cow ก็คือวัวตัวเมีย ต้องการวัวตัวเมียหลายตัวก็เติม s นะคะ cows นั่นเอง ต่อไป an airplane airplane ก็คือเครื่องบิน ต้องการหลาย ๆ ลำนะคะ ก็เติม s เข้าไปเป็น airplanes ต่อไปนะคะ an insect insect ก็คือแมลง ต้องการแมลงหลายตัวนะคะ เติม s เข้าไปเป็น insects insects จำง่าย ๆ นะคะ ถ้ามันเป็นพหูพจน์ เราเติม s เข้าไปเราก็ต้องไม่มี a กับ an เพราะ a กับ an จะเป็นสิ่งที่บอกว่ามันคือมีจำนวนเท่าไหร่จำนวนเพียงหนึ่งเท่านั้นเอง นี้ถ้าเราอยากได้หลาย ๆจำนวนเราก็ต้องไม่มี a แล้วเติม s เข้าไปแทน อันนี้กฎข้อข้อนี้นะคะเป็นคำนามเอกพจน์ทั่วไปนะคะ เติม s ได้เลย ตอนนี้มาดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองจะเป็นคำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย อันนี้เขาบังคับนะคะ ลงท้ายด้วย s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  h c h แล้วก็ x แล้วก็ z เนี่ย ถ้าลงท้ายด้วยแบบนี้นะคะ เขาให้นักเรียนเติม es เข้าไป อ่าแต่นี้คุณครูก็แบ่งเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งนี้เป็น singular singular ก็คือเอกพจน์นะคะ ฝั่งนี้จะเป็น plural plural ก็คือพหูพจน์ singular ก็จะมี a เหมือนเดิมนะคะ คำแรกคือ a bus A bus นักเรียนสังเกตคำว่า bus มันจะลงท้ายด้วย s พอลงท้ายด้วย s ปั๊บเนี่ย เราต้องการรถประจำทางเนี่ยหลายๆคัน เราก็ต้องเอา bus มาเติม es พอเติมปั๊บนักเรียนก็ต้องไม่มีอะ แล้วก็เสียงของมันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง เพราะมันเติม es ใช่ไหมคะ มันจะอ่านว่า buses buses อืมอย่างนี้ ต่อไปดูข้อคำต่อไปนะคะ a class a class ก็คือห้องเรียน เราต้องการห้องเรียนหลายๆห้อง สังเกตคำว่า class ลงท้ายด้วย ss เขาก็ให้นักเรียนเติม es อยู่ฝั่งนี้เลยค่ะ ก็จะอ่านว่า classes classes นั่นเอง ต่อไปนะคะ คำนี้ คำนี้ตัว u จริงๆแล้วมันมีตัวสะกดสองตัวสระมันต้องออกเสียงสั้นเป็นสระใช่ไหมคะ คำนี้มันไม่เป็นไปตามกฎ อันนี้ออกสระอุ ฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า bush a bush a bush คุณครูเขียนคำอ่านไว้ให้ตรงนี้นะคะ a bush ลงท้ายด้วย sh สังเกตนะคะข้างท้าย sh เราก็ต้องเติม es เพราะเราต้องการพุ่มไม้หลายๆพุ่มนะคะ แล้วมันก็จะอ่านว่า bushes bushes ต่อไปนะคะ a bench a bench เห็นไหมคะ ตัว ch อ่าต้องการมานั่งหลายๆอันนะคะ เราก็เติม es เราจะอ่านว่า benches benches นั่นเอง ต่อไปนะคะ a box a box จำได้ไหมคะ ตัว x เนี่ย มันมีสองเสียง อืมเวลามันเติม es เข้าไปเป็นกล่องหลายๆกล่องนะคะมันจะอ่านว่า boxes boxes ไม่ต้องแปลกใจนะคะ มันมีตัว s อยู่ข้างหลังนั่นเอง ต่อไปคำสุดท้าย a buzz a buzz ก็คือเสียง เสียงเหมือนผึ้งร้องอะหึ่งหึ่งแล้วหรือเสียงพึมพำอย่างเงี้ยค่ะ a buzz เราต้องการเยอะๆ เราก็ต้องเติม es เข้าไปก็จะอ่านว่า buzzes buzzes อันนี้นะคะ มันจะมีอยู่แค่สองข้อก่อน เพราะว่ากระดานมันเขียนได้แค่นี้นะคะข้อที่หนึ่งเป็นคำนามทั่วไปเนี่ยให้เติมคำนามเอกพจน์ทั่วไปให้เติม s ได้เลย พอข้อที่สองคำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย อันนี้นักเรียนจะต้องจำเลยว่าที่มันลงท้ายด้วย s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  h c h x แล้วก็ z เนี่ยเขามีกฎว่าถ้ามันจะเป็นพหูพจน์มันต้องเติม es และเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะ ให้นักเรียนคัดลอกอันเนี้ยต่อต่อไปได้เลยไม่ต้องเขียนวันที่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าคุณครูจะมาต่อให้อีกนะคะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ